3คำไหน ที่คุณจะสามารถพูด แล้วให้ผู้ชายที่คุณชอบหรือหลงรักเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณมีตัวตนในชีวิตเขา ข้อแรกครับผม คุณ พูดถึงสไตล์การแต่งตัวเขาไลฟ์สไตล์ก็ได้ไลฟ์สไตล์ก็ได้อย่างเช่นนะฮะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณโอเคกับผู้ชายคนนี้ คุณก็อาจจะดูความโดดเด่นของเขาอย่างเช่นแบบสมมติเสื้ออย่างเงี้ยแบบ เป็นเสื้อที่แบบมันดูโอเคมันดูมีสไตล์อย่างเงี้ยคุณก็อาจจะชมเขานะฮะว่า เสื้อตัวนี้แบบดูมันไม่ได้หาซื้อง่ายๆนะดูมันค่อนข้างจะพิเศษมากนะครับ ซื้อได้ที่ไหนหรือว่าเฮ้ยมันเป็นแฟชั่นใหม่หรือเปล่าคือเสื้อผ้าสวย คุณอาจจะชมว่าสวยแต่คนอื่นมันก็ชมเหมือนคุณป่ะว่าสวยแต่สิ่งที่คุณควรจะชมต่อคือชม คนที่เขามีความคิดในการไปซื้อเสื้อผ้าชุดนั้น เขาคิดได้ไงวะทำไมมันซื้อได้เหมาะกับตัวเขาแต่งตัวเก่งเว้ยแต่งตัวได้โอเว้ยหรือไม่ก็บอกว่า อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ก็ได้การกินข้าวเขาอาจจะกินข้าวข้างทางง่ายๆบ้างหรือบางครั้งกินข้าวหรูก็ได้เขาเป็นคนที่เข้าได้กับทุกคน คุณอาจ จะหาจุดตรงเนี้ยที่จะชมเขา นะครับ ข้อ2ครับผม ให้คุณพูดถึงลักษณะของเขาในเชิงลึก ลักษณะของเขาในเชิงลึกคืออะไร สมมุติว่าคุณเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาเดินเข้ามาคือนะฮะ รูปร่าง body นะฮะลักษณะดีมากนะครับก็คือมีการดูแลร่างกายที่ดีนะครับ แน่นอนคนทั่วไปก็โอ้โหคุณดีจัง ทุกคนก็ชมเหมือนกัน ทีนี้ ถ้าคุณจะชมให้มีเหตุผลหน่อย คุณก็ต้องรู้ว่าคนที่มันจะหุ่นดีมันต้องผ่านการ ออกกำลังกายหรือว่าดูแลสุขภาพด้วยการกินหรือออกกำลังกายเป็นประจำถูกไหมครับ ดังนั้นแล้ว ถ้าเขาตั้งใจออกกำลังกายขนาดนั้น ก็แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนมีวินัย นะครับ คุณอาจจะชมเขาก็ได้ว่า เนี่ย หุ่นดูลีนมากเลย อันนี้เนี่ย แสดงว่าเขาอะต้องเป็นคนที่ออกกำลังกายค่อนข้างบ่อยแล้วเป็นคนที่แบบมีวินัยในตัวเองสูงมาก คือคุณพูดให้เครดิตเขามากกว่าที่คุณจะเห็นภายนอก คุณพูดแล้วให้รู้ซึ้งถึงข้างในจิตใจเขาว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจดูแลตัวเองได้ดีมากเลย นะครับ คุณคุยให้มันลึกกว่าที่คุณเห็น นะครับนี่คือการพูดถึงลักษณะของเขาแบบเชิงลึก ข้อที่3นะ พูดถึง ความเป็น ผู้ชายของเขา ยังไงอ่ะ ผู้ชายเนี่ย เกิดมาเพื่อเป็นนักล่านะฮะเกิดมาเพื่อเป็นนักล่าเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำนะฮะเกิดมาเพื่อดูแลเพศหญิง นี่คือหน้าที่ผู้ชายเลยนะฮะลักษณะผู้ชายที่เกิดเป็นร่างกายมาเนี่ยที่ร่างกายที่แบบว่าแข็งแรงกว่าผู้หญิงเพื่อปกป้องดูแลผู้คุณนะครับดังนั้น สิ่งที่มันแสดงความเป็นผู้ชายมาก็คือ การที่ได้เป็นผู้นำและดูแลผู้หญิง ถ้าผู้หญิงคนไหนได้พูดกับเราสักคนหนึ่งนะฮะ ถึงสิ่งที่เป็นผู้ชายในตัวเรา เราจะรู้สึกประทับใจมากๆสมมติเหตุการณ์นะฮะครับคุณคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง คุณอาจจะบอกกับเขาว่า คุณรู้สึก เวลาอยู่กับเขาแล้ว อบอุ่นใจนะฮะรู้สึกว่าเขาเป็นมีความเป็นผู้นำนะครับมีความเป็นผู้นำและคุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยเวลาอยู่กับเขา ความเชื่อใจ เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ชายก็อยากได้จากผู้หญิงเหมือนกันนะครับพอผู้ชายได้ฟังปุ๊บแล้วคุณรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ โอ้โห ไม่มีใครเคยพูดกับฉันอย่างนี้เลย จะจริงหรือเท็จก็ตาม แต่เมื่อเขาพูดสิ่งที่มันเป็นตัวผู้ชายอย่างนั้น ซึ่งไม่มีใครเห็นได้อะ คุณ โอ้ผู้ชายมีรู้สึกว่า เป็นลูกผู้ชายอ่ะ เมื่ออยู่กับผู้หญิงคนนั้นเลยทีเดียวและคุณคิดดูเมื่อผู้หญิงคนอื่นไม่ได้พูดแต่คุณพูดเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าคุณมีตัวตนคุณจะเหนือกว่าผู้หญิงหลายๆคนเลยทีเดียว นะฮะ ครับขอบคุณจริงๆนะฮะสำหรับทุกคน พบกันใหม่คราวหน้ากับ Live to Love สวัสดีครับผม ปึ้งปึ้งปึ้ง